วันนี้คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะเดินทางลงมาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะโดยสื่อมวลชนได้มีการซักถามถึงเรื่องของการเตรียมหารือกับนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการเมืองค่ะรวมไปถึงท่านรองนายกรัฐมนตรีเองก็บอกค่ะว่าปัญหาเร่งด่วนตอนนี้นะคะที่จะต้องเร่งดำเนินการก็คือเรื่องของปากท้องประชาชนส่วนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ให้เป็นหน้าที่ของรัฐสภาไป ซึ่งวันนี้คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะบินลงหาดใหญ่นะคะซึ่งวันนี้ก็เปิดโอกาสให้สื่อสัมภาษณ์ที่บริเวณท่าอากาศยานหาดใหญ่ ซึ่งคุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ระบุค่ะว่าวันนี้นะคะการตอบคำถามกับสื่อเน้นหนักไปที่เรื่องของการเมืองค่ะโดยท่านบอกนะคะว่าภายหลังจากที่มีกระแสข่าวว่านายกรัฐมนตรีเตรียมจะเชิญหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลหารือก่อนการประชุมครม.เมื่อวานนี้ว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องรัฐบาลแห่งชาติซึ่งในความเห็นบอกว่าประเด็นรัฐบาลแห่งชาติ ที่จะเกิดขึ้นบอกว่าอาจจะอยู่ในภาวะเรื่องของสงครามหรือเปล่าถ้าใครจะพูดถึงเรื่องนี้หรือว่าในภาวะวิกฤตที่ระบบปกติไม่มีทางไป แต่ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าสำหรับสถานการณ์ของประเทศไทยในขณะนี้ระบบรัฐสภายังเดินหน้าไปได้ตามปกติจึงไม่เห็นความจำเป็นอะไรและก็ไม่ทราบที่มาที่ไปของข่าวประเด็นรัฐบาลแห่งชาติส่วนการหารือกับนายกรัฐมนตรีและก็พรรคร่วมเมื่อวานนั้นนะคะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเพราะมีความเป็น พิษภัยขอไปกับมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะซึ่งสิ่งที่ตัวเองเห็นว่าต้องเร่งทำก่อนก็คือเรื่องของการเร่งหารือและหาจุดร่วมกันกับสมาชิกวุฒิสภาเพราะถ้า3ฝ่ายคือพรรคร่วมรัฐบาลฝ่ายค้านและวุฒิสภาเห็นร่วมกันได้รัฐธรรมนูญก็แก้ได้ซึ่งตอนนี้ได้มีการสั่งการให้กรรมาธิการของพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการผลักดันอย่างเต็มที่ในการประชุมกรรมาธิการพิจารณาก่อนรับหลักการในช่วง1เดือนนี้เพราะว่าเป็นทั้งจุดยืนพรรคและก็นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและให้สนับสนุนร่างแก้ไขของพรรคร่วมรัฐบาลและฝ่ายค้านที่จะแก้มาตรา 256 ให้มีการตั้งสสร.โดยไม่แตะหมวด 1 และก็หมวด 2ขณะที่เดียวกันนะคะรองนายกรัฐมนตรีก็ยังระบุอีกค่ะว่าในส่วนของความเห็นที่บางฝ่ายเห็นควรแก้ปัญหาปากท้องก่อนแก้รัฐธรรมนูญนั้นค่ะซึ่งตัวเองก็เห็นด้วยนะคะว่าเรื่องปากท้องสำคัญมากแต่การบ้านของประเทศก็มีหลายข้อและก็สามารถทำไปพร้อมๆกันได้เพราะว่าการแก้ไขปัญหาปากท้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลส่วนการแก้รัฐธรรมนูญเป็นหน้าที่ของรัฐสภาส่วนร่างแก้รัฐธรรมนูญของไอลอนั้นยังต้องรอการบรรจุวาระก่อนจึงจะพิจารณาได้เพราะฉะนั้นขณะนี้ถือว่าร่างที่กรรมาธิการพิจารณาก่อนรับหลักการจะต้องนำมาพิจารณายังมีแค่6ร่างเท่านั้นค่ะ